การลงทุนที่ถูกมองว่าเป็นตราบาป 3 ดีลที่สุดเจ็บช้ำสุดเจ็บปวดของบาร์เซโลนาที่มันยังส่งผลและมีบาดแผลตราตรึงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับวันนี้อยากเฟียเดอร์ไม่ยิงทีวีจะพามาพูดคุยกันถึง 3 ดีลสุดล้มเหลวสุดเจ็บปวดของบาร์เซโลนาที่มันส่งผลโดยตรงและเรามิอาจปฏิเสธได้เลยครับว่ามันส่งผลโดยตรงต่อสภาพคล่องและสถานะทางการเงินแบบใหญ่หลวงของบาร์เซโลนา ในภาพกว้างในภาพมุมใหญ่ของบาร์เซโลนาเป็นทีมที่มีสถานะทางการเงินแข็งแกร่งมากๆในช่วงยุคก่อนแต่ว่าการบริหารงานที่ผิดพลาดการบริหารงานที่มีการทุจริตภายในของบอร์ดบริหารชุดเก่าอย่างโจเซฟมาเรียโปเตเมลนำทัพในช่วงนั้นมันทำให้บาร์เซโลนานั้นโอ้โห เละเทะไปหมดเกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องทางการเงินจนกระทั่งเปลี่ยนผ่านมาจนถึงยุคปัจจุบันบอร์ดบริหารยุคใหม่เข้ามาก็ต้องมาตามเช็ดตามล้างมาตามแก้ไขปัญหาเดิมๆที่โจเซฟมาเรียโปโตเมลและเหล่าคณะกรรมการชุดเก่าทิ้งเอาไว้ โอ้โหปัญหามันใหญ่มากๆมันเหมือนบาร์เซโลนาแทบพังทลายเลยก็ได้ในตอนนั้น กระทั่งนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรอย่างเลโอเนลเมสซี่ยังไม่อาจไปต่อกับทีมได้หลายสิ่งหลายอย่างครับมันบีบบาร์เซโลนาจริงๆเงื่อนไขทางการเงินลาลิก้า Financial Fair Play หลายๆอย่างมันบีบมันทำให้บาร์เซโลนาขยับเขยื้อนตัวยากมากๆในการซื้อขายนักเตะทุกสิ่งทุกอย่างมันกดดันบาร์เซโลนาไปหมดถึงขั้นต้องไปใช้คันโยกไปใช้เม็ดเงินในอนาคตเพื่อเอามาจุนเจือสโมสรในยุคปัจจุบันโอ้มันการใช้คันโยกนั้นมันไม่ใช่ผลดีต่อทีมเลยนะครับมันคือการนำเงินในอนาคตเอามาใช้จ่ายก่อนในปัจจุบันให้เอาตัวรอดไปได้ก่อน หลายสิ่งหลายอย่างครับมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากข้อผิดพลาดการทุจริตและจุดด่างพร้อยสมัยก่อนสมัยที่บอร์ดของปอโดเมลทำเอาไว้และหนึ่งในข้อผิดพลาดที่มันร้ายแรงที่สุดในยุคของบอร์ดบริหารยุคนั้นนอกจากการคอร์รัปชันแล้วยังมีการลงทุนซื้อนักเตะที่มันไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยและ3ดีลใหญ่3ดีลนี้คือดีลที่มีส่วนทำให้บาร์เซโลนานั้นมีปัญหาสภาพทางการเงินมาจนถึงทุกวันนี้เริ่มกันที่ดีลแรกพ่อมดน้อยฟิลิเป้คูตินโญ่ ดีลนี้เป็นดีลที่บาร์เซโลนาตามจีบมานานมากๆกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลทูซีอยากได้มากๆและหวังว่าคูตินโญ่จะเข้ามาในคัมป์นูเพื่อเป็นตัวแทนของอันเดรียสอิเนียสตาความคาดหวังความฝันทุกสิ่งทุกอย่างมันดูกลมกลืนไปหมด บาซ่าฝันเห็นคูตี้มาเล่นในคัมป์นูคูตี้ฝันว่าตัวเขาจะไปเล่นในคัมป์นูและความฝันของเขาในวัยเด็กตั้งแต่ที่เขาเริ่มเล่นฟุตบอลคือบาร์เซโลนาเขาฝันว่าสักวันจะได้ไปเล่นที่บาร์เซโลนาและเมื่อมันมีข้อเสนอเข้ามามันยากจริงๆครับที่จะปฏิเสธ นักเตะบราซิเลียนมองบาร์เซโลนาเป็นดุจดั่งสวรรค์เพราะมีตำนานหลายคนไปเล่นไปค้าแข้งโรมาริโอ โรนัลดินโญ่รวมไปถึงดินแดนสเปนนั้นมันมีวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่กลมกลืนกับบราซิล แล้วมันไม่อาจปฏิเสธได้เลยครับเมื่อข้อเสนอมันยื่นมาตรงหน้า มันคือเส้นทางที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในอาชีพการค้าแข้งมีเม็ดเงินเข้ามามากขึ้นคูตี้ไป เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวเอาไว้ว่า แน่นอนว่าถ้าฟิลิเป้คูตินโญ่อยู่กับลิเวอร์พูล แฟนบอลสโมสรแห่งนั้นจะสร้างรูปปั้นให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่เป็นตำนานของสโมสรแต่หากเขาย้ายออกไปไปอยู่บาร์เซโลนาไปอยู่กับทีมอื่น สถานะของเขาอาจจะเป็นแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่ง มันเหมือนการทำนายอนาคตและสุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆการเข้ามาของคูตินโญ่มันล้มเหลวกับบาร์เซโลนามันไม่ได้เป็นดุจดั่งที่บอร์ดบริหารบาร์เซโลนาคาดหวังเอาไว้การเข้ามาในยุคของ เอเนสโต บาลเบเดมันไม่ใช่ new อิเนียสตาที่หลายคนคาดการไว้ บาลเบเดจับคูตินโญ่ไปเล่นหลายตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ้างไปเล่นในแบบที่คูตินโญ่ไม่เป็นตัวเอง จับย้ายตำแหน่งมากมายความมั่นใจเริ่มหดหายอยู่กับในช่วงที่บาร์เซโลนากำลังเป็นกราฟที่ลงพอดีหลายสิ่งหลายอย่างมันเตลิดไปหมดเลยครับฟิลิเป้คูตินโญ่ไม่เป็นตัวของตนเองแล้วฟอร์มการเล่นเละเทะ สุดท้ายบาร์เซโลนาจำใจต้องปล่อยยืมไปที่บาเยิร์นมิวนิก และสุดท้ายฟิลิเป้คูตินโญ่ตอนนี้ก็ย้ายออกไปแล้วไปอยู่กับแอสตันวิลล่าผลงานก็ไม่ได้เหมือนเดิม บาร์ซ่าซื้อคูตินโญ่มาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ราวๆ135ล้านยูโร140ล้านประมาณนี้ สุดท้ายขายออกไปในราคาราวๆ20ล้าน มันขาดทุนถึง115ล้าน เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆแล้วเป็นตัวเลขติดลบ แบบ ประเมินค่าแทบไม่ได้ ไม่ใช่ดีลคูตินโญ่ดีลเดียวเท่านั้นครับที่ทำให้บาร์เซโลนาเจ็บปวด ยังมีดีลของอองตวนกรีซมันน์ อีลอบคล้ายๆกับคูตินโญ่เลยเป็นนักเตะที่บาร์เซโลนาอยากได้มาค้าแข้งมากๆตามจีบตามทู่ซีมา 2-3 ซัมเมอร์ แอตเลติโกมาดริดตอนแรกไม่ได้อยากขายเพราะนี่คือนักเตะแกนหลักของพวกเขาแต่สุดท้ายราคาดีผ้าก็หลุดและก็ขายไป ด้วยราคาราวๆ120 ล้านให้กับ FC บาร์เซโลนา นี่คืออีกคนที่บาร์เซโลนาคาดหวังไว้ว่าจะเข้ามาแล้วยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำมาสร้างมิติมาสร้างความแตกต่างให้กับทีมแต่พอเข้ามาแล้วเหมือนคูตินโญ่เป๊ะๆมาปุ๊บระบบไม่ลงตัวอยู่ในช่วงที่บาร์เซโลนาเปลี่ยนผ่านลงมาในกราฟลง กรีซมันน์ได้รับแรงกดดันอย่างหนักมากๆแม้เขาจะพยายามทุ่มเทในถิ่นคัมนูแต่มันไม่อยู่มันอยู่แล้วมันไม่สบายใจเหมือนอยู่ในว่านตาเมโทรโพลิตาโนอยู่แล้วไม่สบายใจเหมือนอยู่ในดิเซนเต้กาเดลอน มันแตกต่างออกไป จนทำให้ กรีซมันไม่เป็นตัวของตัวเองและสุดท้าย ถูกปล่อยยืมกลับไปที่บ้านเดิมที่ว่านตาเมโทรโพลิตาโน โอ้โหตอนนั้น ได้กลับไปบ้านเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งกรีซมันโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นและสุดท้ายขายขาดกลับไปอยู่ที่เดิมที่แอตเลติโกมาดริดและจนถึงตอนนี้กรีซมันก็ยังอยู่กับแอตมาดริดและผลงานดีกว่าตอนอยู่บาร์ซ่าอย่างชัดเจนเท่ากับบาร์เซโลนาล้มเหลวไปอีกดีลแล้วสำหรับดีลของออนตวนกรีซมันด้วยค่าตัวที่เสียไปและขาดทุนไปถึง100ล้านยูโร และดีลสุดท้ายที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆกับความเจ็บปวดสุดแสนสาหัสราวกับการโดนแทงข้างหลังอุสมานเดมเบเล่สถานะของชายคนนี้มันคือตัวแทนเนย์มาร์ที่ค้ำนู การจากไปของเนย์มาร์ด้วยค่าตัว222ล้านยูโรกับการย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กับเปแอสเชในช่วงปี 2017 มันทำให้ชายคนนี้เข้ามาแทนที่เนย์มาร์ครับเดมเบเล่ในตอนนั้นเป็นนักเตะดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากๆจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหปีเดียวพาดอร์ทมุนด์รุ่งโรจน์มากๆดอร์ทมุนด์เฟื่องฟูมากๆในตอนนั้นเดมเบเล่เป็นดาวรุ่งที่ร้ายกาจหลายสโมสรอยากได้และสุดท้ายไปลงเอยกับบาร์ซ่าโดยค่าตัวที่ตอนนั้นมันแพงมากๆสำหรับเด็กดาวรุ่งอายุแค่นั้น140ล้านยูโรเพื่อเป็นตัวแทนของเนย์มาร์มันคือการลงทุนที่ โอ้โหมหาศาลจริงๆแต่พอไปแล้วหลายสิ่งหลายอย่างมันแตกต่างไปอยู่ในที่ที่เม็ดเงินเยอะกว่าไปอยู่ที่ที่มีเส้นทางการประสบความสำเร็จเยอะกว่าแต่เดมเบเล่กลับออกนอกลู่นอกทางมีปัญหานอกสนามติดเกมวินัยมาซ้อมสาย ไม่เป็นมืออาชีพไม่ทุ่มเทให้กับสโมสรแฟนบอลด่าแล้วด่าอีกด่าเช้าด่าเย็น แถมยังประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ ภาพจำของเดมเบเล่ตอนไปอยู่บาร์เซโลนาช่วงแรกๆจำได้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีแต่ความเร็วมีแต่ทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมจบสกอร์ไม่คมแล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บวนๆอยู่แค่นี้ไม่ใช่ตัวแทนเนย์มาร์ที่แฟนบอลคาดหวัง แต่สุดท้าย ระยะเวลามันช่วงตรงกลาง ระยะเวลาช่วงนั้นเดมเบเล่หายไปจากสนามเลยก็มี บาดเจ็บยาวไปอะไรบ้าง จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ในช่วงที่บาร์เซโลนาประสบปัญหาทางการเงินหนักๆเมสซี่ย้ายออกไปหลุยส์ซัวเรสย้ายออกไป ขายนักเตะหลายคนออกไปนักเตะแกนหลักหลายคนถูกปล่อย คูตินโญ่ไปแล้วกรีซมันไปแล้ว ในช่วงที่บาร์เซโลนาผลัดเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย มีชายคนหนึ่งที่เข้ามา ในสถานะวีรบุรุษและมากอบกู้บาร์เซโลนา นั่นคือชาบี เอร์นันเดส ชาบี้เข้ามาเชื่อใจไว้ใจ มั่นใจในตัวเดมเบเล่ว่าเขานี่แหละคือดาวรุ่งและเพชรเม็ดงามที่รอการเจียระไนจากบาร์เซโลนาและเขาจะเติบโตขึ้นมากับบาร์เซโลนาได้แบบรุ่งโรจน์แน่นอน ชาบี้ให้ทุกอย่างครับ เข้ามาแล้วไว้วางใจแล้วเชื่อใจเดมเบเล่จริงๆจนสุดท้ายจากเด็กในวันนั้นที่เป็นตัวแทนสถานะเป็นตัวแทนของเนย์มาร์แต่ออกนอกลู่นอกทางไปแล้วชาบี้ขุนเดมเบเล่ให้กลับเข้ามาอยู่ในลู่ในทางและกลับมาเป็นตัวแทนเนย์มาร์อย่างแท้จริงได้ โอ้โหได้รับคำชมเยอะมากๆจนพาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จถึงขั้นกลับไปทวงบัลลังก์ลาลิก้าสเปนในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหอมหวาน เดมเบเล่ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาออกไป อีก2ปีจนถึง 2024 แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่าง มันช็อกแฟนบอลมากๆเมื่อเขาเลือกที่จะตอบตกลงและไปเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในการย้ายทีม ลับหลังสโมสรบาร์เซโลนา ด้วยการย้ายทีมค่าตัวเพียง50ล้านยูโร มันควรขายได้เยอะกว่านี้กับสิ่งที่บาร์เซโลนาซื้อเข้ามา เดมเบเล่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าด้วยค่าตัว140ล้านมันควรขายได้ในระดับ100ล้านเขาคือนักเตะแกนหลักของบาร์เซโลนาแล้วในยุคชาบีเอร์นันเดสเขาคือคนสำคัญของบาร์เซโลนาแล้วหลังจากกลับมาจากสิ่งที่นอกลู่นอกทางไปแต่สุดท้ายแล้วกำลังจะขาดทุนอีกครั้งและกำลังจะขายให้กับเปแอสเชได้ด้วยค่าตัวเพียง50ล้าน ขาดทุนย่อยยับ ขาดทุน90ล้านยูโรจากที่ซื้อมาเสียนักเตะตัวหลักขายแบบขาดทุน และแถม ในสัญญา50ล้านที่ระบุเอาไว้ในสัญญายังระบุอีกว่าแบ่งเงินเป็น2ก้อนแบ่งเงิน25ล้านแรกให้เอเย่นและนักเตะ25ล้านหลังให้บาร์เซโลนาเท่ากับบาร์เซโลนาจะได้เงินแค่25ล้านสำหรับการขายเดมเบเล่ เจ็บปวดสุดๆแล้วนี่คือการลงทุนครับที่ บาร์เซโลนาพังทลายมากๆแล้วมีอาจปฏิเสธได้เลยว่า3ดีลนี้คือ3ดีลที่ทำให้บาร์เซโลนาลำบากมาจนถึงทุกวันนี้และมันคือบาดแผลในยุคของโจเซฟมาเรียโปรโตเมลที่ทำให้บาร์เซโลนาพังทลายและบอร์ดบริหารชุดปัจจุบันต้องมาคอยรับผิดชอบบาปกรรมที่บอร์ดชุดเก่าทิ้งเอาไว้ให้กับสโมสร น่าเห็นใจเหลือเกินครับ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ บาดแผลที่บอร์ดบริหารยุคเก่าทิ้งเอาไว้และกลายเป็นตราบาปจนถึงทุกวันนี้กับ3ดีลสุดล้มเหลวของบาร์เซโลนาก็สามารถคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ